สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านค่ะ ร้านโฮเฮงแทรกเตอร์สาขาหนึ่งค่ะตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาชมนะคะ สินค้ามือสองนะคะสำหรับสามคันนี้นะคะ จะจำหน่ายเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะลูกค้า รับลูกค้ายื่นกู้ธกสทั่วไทยเลย เดี๋ยวจะพามาดูนะคะคันแรกนะคะ คันแรกเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าค่ะ เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าจะได้เบบี้ดีน่าผ่านพรวนนะคะ ลูกค้าอุปกรณ์สองรายการนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามกันมาได้นะ คันนี้นะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมค่ะคลัตช์ไม่เคยตัดซีลหน้าซีลหลังไม่มีรั่วซึมแน่นอนฐานไฮดรอลิกไม่เคยเปิดนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามได้นะคะสำหรับ L ห้าสิบ คันนี้รถสวยค่ะลูกค้าเนื้อยางเต็มสี่ล้อเลย รถสวยๆค่ะลูกค้าค่ะแวะมาชมสินค้าได้นะ สำหรับตัว L ห้าสิบ คันนี้นะคะ ลูกค้าถูกใจกันนะคะ ลูกค้าติดจองนะคะ รอวันจะส่งได้ค่ะตอนนี้รถสวยๆนะคะ มีอยู่นะคะ หนึ่งคันค่ะลูกค้าเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้ค่ะคันต่อไปนะคะคันต่อไปเป็น L สามสิบสอง แรงค่ะ L สามสิบสอง แรงนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะลูกค้ารถทางร้านนะคะ ไม่ได้เก็บสีไว้ล่วงหน้านะคะ ให้ลูกค้านะคะมาชมก่อนค่ะ สีนะคะสำหรับ สามสิบสอง แรงปี หกเจ็ด ค่ะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมง ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท โปรส่วนลดอยู่ที่ลดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะลูกค้า โปรส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะไม่มีเดนิน่าผ่านพรวนแล้วก็โรตารี่รถสวยๆพร้อมใช้งานเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้นะ รถสวยพร้อมใช้งานค่ะ สภาพนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าเดิมทุกจุดค่ะ สวยมากค่ะ สามสิบสอง แรง คันต่อไปนะคะ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะสำหรับคันนี้ปี หกหก ค่ะลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ จะได้ใบมีดเดนิน่ากับผ่านพรวนค่ะลูกค้ารถสวยๆพร้อมใช้งานรถปี หกหก ค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าลูกค้านะคะอยากได้อุปกรณ์สามรายการ ราคาอยู่อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะ จะได้ใบมีดเดนิน่าผ่านพรวนแล้วก็โรตารี่เลย รถสวยๆค่ะลูกค้าสวยมากเลยคันนี้ชั่วโมงแท้ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ชั่วโมง รถสวยพร้อมใช้งานนะคะลูกค้า บี ยี่สิบเจ็ด ตัวเล็กก็มีค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามกันมาได้นะคะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เปิดทุกวันค่ะลูกค้า ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ